โอ้ย กระเด็นเข้าตาแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มากับเสียงแหบเลยค่ะพี่น้องค่ะ หวัดลงคอค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำตีนไก่แกะเองค่ะพี่น้องค่ะ นำเสนอเทื่อแรกเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิแกะบ่งามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็กรุบๆดีอยู่ค่ะ ผักบ่มีหยังหลายค่ะ ปากยังไร้รสชาติบ่ดีเนาะค่ะเนาะ มีสองอย่าง มีทูนกับผักกาดหอมพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักคอดเนาะค่ะเนาะ มา มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ตำเผ็ดๆเอาส่วงๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตีนอวบๆเลยค่ะ แกะจนมุ่นเบิดพี่น้องค่ะ เทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย กระเด็นเข้าตาแล้วพี่น้อง เบิ่งค่ะ อวบแฮงค่ะ เสียงบ่มีเลยพี่น้อง เป็นหวัด <coughs> เป็นคักเป็นแน่เลยค่ะรอบนี้ เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ส่วงค่ะ สวัสดีครับเนี่ย ติดไข้นำกันค่ะ ลูกก็ได้ ทูนค่ะพี่น้อง ซื้อมาไว้จนเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องค่ะ ตีนนี่อวบๆค่ะ ตำเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย ส่วงไข้ ไม่สิน็อกคือเก่าบัดนี้ มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องค่ะ ส่วงคักค่ะ ซดน้ำจักบาดค่ะ ใส่กับมะเขือเทศราชินีเนาะค่ะพี่น้อง แกะเองพอได้แล้วพี่น้องคะ ติดใจเลยค่ะบัดนี้ <laughs> แต่กี้ โอ้ย พยายามว่าแกะ มันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ กรุบๆดีขนาดค่ะ โอ้ เผ็ดดีขนาดพี่น้องคะ ส่วง <laughs> โอ้ย เผ็ด เผ็ดพี่น้อง สะใจค่ะ ไข่แตกเลยค่ะบัดนี้ <coughs> น้ำมะเขือเทศค่ะพี่น้อง สีแดงๆ งามๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เป็นดีค่ะ อวบๆ ใหญ่ๆ <coughs> หาตีนสุดท้ายแล้วค่ะ เฮ้ย แซ่บพี่น้องคะ สมกับคิดอยากมาโดนเนาะค่ะเนาะ ได้แกะเบิ่งแล้ว โอ๊ย ติดใจนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวาจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ เสียงแหบๆค่ะพี่น้อง นี่ว่าก็อยากกินเนาะค่ะเนาะ กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ